ALOHA สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะกับเกม PUBG MOBILE โอ้ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย <laughs> วันนี้เราก็มาเล่นเกม PUBG นะคะเหมือนเดิมนะคะไม่ได้นอกอกนอกใจแต่แวะไปเล่นเกมผีแป๊บเดียวนะคะทุกวันก็ยังเล่น PUBG อยู่นะโอเคค่ะจะไปด่านที่ถนัดนะคะเพราะว่าลอง กดไปด่านอื่นแล้วคือนานมากคุณพระนะคือแบบกินข้าวอิ่มแล้วนอนตื่นหนึ่งแล้วก็กลับรอได้เลยอ่ะ คือยังไม่เข้าด่านเลยอะเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ไปด่านที่เรารู้จักและคุ้นเคยสนิทสนมกันเป็นอย่างดี <laughs> ทำไมพูดเยอะกินกาแฟนะดีดตอนนี้เช้าอยู่นะแต่ลงคลิปตอนประมาณ 2-3 ทุ่ม โอ้โหเป็นหมอกนะคะทุกคน จืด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 ขอต้อนรับทุกท่านสู่สายการบินไอติมมาแล้ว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  เราเป็นกัปตันนะคะ ไม่มี skin ไม่มีอะไรเลยนะเพราะว่าแอนไม่เติมนะคะ มัน login ไม่ค่อยได้บางทีมันก็แบบว่าหลุด login ไม่ได้ก็เลยไม่เติมไม่อะไรเลยนะ สายฟรี <laughs> คือของมัน3คนเอาของตรงนี้ก็3คนก็พอแล้วนะแอนจะไปตรงนู้น ของมันไม่พอ จืดจืดจืดไม่ชอบหมอกเลยอ่ะมันมองไม่ค่อยเห็นลุง เอาเพื่อนไปไหนอ่ะโอ้โห เราก็นึกว่าจะมาลงด้วยกันเฮ้ มีคนหรือเปล่าไม่รู้ไม่ได้ดูเลยจ้า ชึบ
Enemies ahead!
แอนไม่ชอบมีดอ่ะมันเกะกะ ว่าเราจะหยิบใช้ของอะไรเงี้ยมันก็จะติดแล้วกดทิ้งไม่ค่อยจะได้ด้วย จ้ะ โอ้หมวก3เกาะ2มินิโอ้คูณ8โอ้ my god ทำไมไม่ค่อยจะเก็บของนะคะ โอ้ แม่ M24 ก็อยากเล่น คุณพระ มีที่ไหนก่อน จับสไนด์2มือ มันจนมากเลยทุกคนจนจัด โอ้ยาน้ำ
Enemies ahead!
เพื่อน เรายังเอาตัวไม่รอดเลยแป๊บนึงนะจ๊ะ กินยาแป๊บ ตรงนั้นก็สาหัสเหมือนกันนะตรงหลุมอะ วัด ไม่ได้มือเราไวกว่าฮัลโหล นิ้วเราไวกว่าไม่มีการ ไปช่วยเบอร์สองก่อน ไหนเอ่ย เบอร์สองอยู่ในถ้ำนะ ไม่มีรถไปอ่ะ
Awesome.
โอ้เยี่ยมไปเลย โอ้เพื่อนโหดจัดเขาไหวแหละเขาอยู่กัน3คนเรามาโตคนเดียว จะไปไหนตัวไหนก็ตัวคนเดียว โอ้ ถ้าตัวคนแบบนี้ได้อยู่
I got supplies.
เราจะเล่นสไนนะรอบนี้เราจะเล่นสไน มีอะไรลดราคาบ้างคะรถขายของโอ้แม็กเทพเหรอแม็กเทพดีกว่าทุกคน ตึงเหลือกี่บาทละ4 บาทซื้ออะไรได้บ้าง เอายาดีกว่า ต่างหมดแล้ว มีรถไหมครับแถวนี้ ไม่มีนะ เอียก ขอรถหน่อยครับ แล้วเพื่อนเรายังไม่หยุดเลยนะ หาเพื่อนแป๊บ ซิ่งไปเลยครับ ประตูเปิดทุกคน ประตูเปิดฮัลโหล ไม่มีนะครับ ตายจ้อยอยู่บ้านหลังนี้ปะเนี่ย จืดจืดจืดอยู่บ้านหลังนี้หรือเปล่านะ เบอร์สองหลุด เก็บเสียงสไนด์ทุกคน ฮัลโหลสวัสดีครับ ไม่มีนะฮะ ไปฝั่งนู้นก่อน เอาเพื่อนโอเคไหมเนี่ย เขาไม่ค่อยชอบมาร์กกันว่าเขาโดนยิง เจอกล่องแล้ว เปิดมาโอ้คูณ6ครับมีคูณ4นะมีแม็กเทพมีระเบิดขึ้นรถเลย เออ ชนทำไมก่อน เออ เจอเจอเจอ ตุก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 เน็ตไม่ดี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  นี่เรามันก็ตัวคนเดียวซะด้วย ว้าวุ่นเลยทีนี้ ชิบ เพื่อน
I got supplies.
โอ้โหเพื่อน
I got supplies. I got supplies.
ไม่มีสโมกเลยเหรอ ตัง17 บาท ไม่อยากไปไมต้ามากเลย
Fall back to safe zone.
จะไปดูไมต้า จืดจืดจืด ไอ้การจอด ขั้นเทพเขาบอก มีใครอยู่ในนี้ไหมจ๊ะ ฮัลโหล สวัสดีครับ โอ้ มีแต่เงิน มีแต่เงิน เอา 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 What ทำไมเรามาแล้วเพื่อนถึงโดนตลอดเลยอะ ไหวหรือเปล่า What เสียงใคร จืดจืดจืดประเทศไหนเนี่ย ประเทศบอทหรือเปล่า คือทุกวันนี้ไม่รู้ว่าไหนคนอันไหนบอทนะ งงไปหมดแล้ว เขารู้กันหมดแล้วว่าฉันอยู่บนนี้ นะ โอ้ คนทุกคน ฟูจัด ฟูจัด เขาบอกว่าฟูจัด
Marked an enemy's death crate.
อยู่ดีก็โผล่มา งงมาก งงมากแม่ จืดจืดจืด โอ้
Marked a location. Watch out!
กับเพื่อนเหรอ อยู่กับเพื่อนมีเหรอ
Awesome.
แต่เราก็มีแต่เป็นห่วงเขาอะเนาะ เขาไม่รู้เขาเป็นห่วงเราหรือเปล่า เราก็เป็นห่วง ลืมไปว่าเขาอยู่3คนนะ เราอยู่คนเดียวไง ลำเลียงปะเนี่ย airdrop เพิ่งร่วง ฮัลโหล ใครเอ่ย โอ้โห วิ่งอย่างนี้บอทชัดๆ คุณพี่จะ moonwalk คุณพี่จะ moonwalk แล้วมายิงดิฉันแบบนี้ไม่ได้นะคะ มันหยามเกินไปแล้วนะ ยิงโดยที่ไม่ต้องเล็งอ่ะ โอ้โห อะไรครับเนี่ย ทุกคนอยากได้ airdrop ไปเอา airdrop ดีกว่า เรามาโตคนเดียวไง มีใครสนใจอ่ะ โดนยิงบุ้มบ้ามบุ้มบ้าม เขายังไม่คิดที่จะขับรถมาหาเราเลย <laughs> เก่งไม่กลัวนะคะ กลัวมาเยอะนะ บอทเนี่ย เฮ้ย นี่ไง มีคนหรือเปล่า จืดจืดจืด โอ้โห น่ากลัวจัดทุกคนตอนนี้ ขอชุดพันคเยอหน่อยค่ะ โอ้ขอสิ่งไหนได้สิ่งนั้นนะหมวก3อยากใส่หมวกใหม่ ไป ซื้อดื้อจืดจืดมันมีคนเปิดไมค์นะเมื่อกี้ เบอร์สี่เปิดไมค์นะคะ เปิดไมค์ทำไมเอ่ย เปิดมาแล้วไม่พูดโอ้โหเรารวยจัดทุกคน รวยฝุดๆอ่ะ
เพิ่มไปหาเบอร์หนึ่งป่ะ
มาหาเบอร์หนึ่ง
ไปช่วยเบอร์หนึ่งครับไปช่วยเบอร์หนึ่ง
ไม่ต้องช่วยค่ะไม่เป็นไรค่ะอยู่ได้ค่ะ เราไหวไม่ต้องห่วงเราอยู่ได้สบายเราโตคนเดียวอยู่แล้วเพื่อน
เบอร์หนึ่งรวมกลุ่มครับเบอร์หนึ่ง
ไม่รวมค่ะชอบอยู่คนเดียวไม่หนูชอบอยู่คนเดียวเป็นไงนอยด้วย
วงเล็กแล้ว
ไม่ค่ะไม่ค่ะหนูชอบอยู่คนเดียว จืดจืดจืด ไม่ค่ะหนูชอบอยู่คนเดียวค่ะ จืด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 อยู่นี่ก็ได้อะ
เพื่อนไม่ต้องไปไหนแล้วอยู่กลางวงแล้ว
หนูชอบไปที่อื่นค่ะ
I got supplies.
หนูไม่ชอบอยู่กับที่
Marked a location.
เอ้ยเหลือ38คน กดเปลี่ยนปืนไม่ค่อยจะติดนะ
รถเก็บไปดรอปมาผมรอฮะรอยิงนะรอยิงนะมันยิงบนเขา
Help!
อืม ไปร่วงไง
มันโดนตรง airdrop ไปแหละ
เข้ามาเลยครับ
อืม
Marked a location.
มันจะเข้าบ้านนี้มันจะเข้าบ้านนี้มันสมมติแล้ว
Watch out!
อืม
ปืนเนี่ยเดิมมันเอาเพิ่ม ให้ตายว่าปืนตัวเอง
ไม่เห็น
โดนผมหนักเลย
อืม ล็อกให้หน่อยล็อกให้หน่อยกับปืนมันไม่มีไอ้นั่นนะไม่มีสโมก
ไม่เห็นนะ
Help!
ไอ้เหี้ยล่วง
What?
ตรงไหนวะ
ข้างบนเขา เบอร์สามถอยได้ไหมเบอร์หนึ่งใกล้เบอร์หนึ่งมา
ตรงไหนวะเห็นไหม
เบอร์หนึ่งอย่าเพิ่งยิง
หมดแล้วใช่ไหมน่ะ
อะไรครับ
ดึงอยู่ดึงอยู่ครับดึงอยู่
Thank you.
ไม่ต้องตกใจนะคะผมมาช่วยแล้วครับจืดจืดจืดอู้มี flare gun ด้วยทุกคนยิงไปหรือยังเอ่ยน่าอยากได้กระสุนนะทุกคน
I'm out. Need ammo.
What โอ้โหไม่มีกระสุนเลย ซื้อกระสุนก่อน
airdrop ลงใกล้มือเห็นป่ะซ้ายมือ เพื่อนขับรถไปซ้ายมือเลย airdrop เลยต่อหน่อยต่อผมแตก
I'm out. Need ammo.
ไปเลยจ้า
โล่งเกินว่ะ
แค่4คนเองเพื่อนไม่มีอะไรน่ากลัวแล้วนะ ว่าเขาน่าจะอยู่ในแถวในนี้แหละคนน่ะ
ตัวเดียวนะ
จืดจืดจืดในบ้านหรือเปล่า อยู่ไหนครับมันเป็นหมอกด้วยไงเรื่องของเรื่องอะ
กำลังไป โอ้โห
โอ้ระเบิดไฟมาไม่ได้ใช้เลย มันเป็นหมอกอะมันมองไม่เห็นค่ะทุกคน
Marked a location.
โอเค แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันจ้า